กล้วยเด้อจ้า กล้วยเด้อ กล้วยสวยๆ หวีงามๆ ขายถูกๆ มาจ้า มาจ้า
เอา มื้อนี้ขายกล้วยติ
เออ มื้อนี้ได้กล้วยมา หัวแต่ตัดมาใหม่ๆ เด้อพ่อใหญ่
โอ้ย กล้วยคืองามแท้วะ
โอ้ ธรรมดาเนาะ คือคนนั่นล่ะ
ปลูกเองหรือรับมานี่
ปลูกเอง ตัดมาบางหั่นน่ะ ซุมรับก็มีอยู่ เออ ซุมรับก็มี แต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้มาส่ง ก็เลยเอาของเจ้าของมาขายซะก่อน
ขายจังไดนี่
ตามป้ายเลยพ่อใหญ่
ตามป้าย
เออ
โอ้
ตามป้ายเลย ราคานี่ล่ะ
เอาได้ดีเนาะ เนาะ
เลือกเบิ่งซะก่อนเด้อ เลือกดีๆ เอ้า บ่แม่นโทรศัพท์ข่อยมาติพ่อใหญ่ เจ้าเลือกแล้วเด้อ เดี๋ยวข่อยรับโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวเลือกก่อน
ฮัลโหล โอ้ จ้า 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 สิเอากล้วยมาส่งว่าติ โอ้ ได้ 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 สิเอามาส่งฮอดพี้ หรือสิให้ไปเอา โอ้ มาส่งฮอดพี้เนาะ โอเค โอเค จ้า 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 ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ตามป้ายบ่
ตามป้ายพ่อใหญ่
เอานี่ละ เอานี่ละ สองหวี
เอาสองหวีเลยบ่
เอานี่ละ สองหวี เอาเงินก่อน สองหวี
สองหวีเนาะ
สองหวี สองหวี งามเนาะกล้วยแหม
งามแล้วเนาะ เขาเจ้าสิเอามาส่งข่อยอยู่นั่น เอา
เอา
เอา 20 บาทจังได๋ดูนี่
ตามป้ายแหม
ก็นั่นเด้ป้าย นี่ละป้ายนั่นน่ะ
40 บาทเด้
เออ สองหวี 80 เจ้าสิมา 20 บาทอีหยังพ่อใหญ่ มันบ่พอเด้นี่ เอามาอีกเงินน่ะนะ เอามา สองหวี 40 เจ้าอย่าบวกเลขบ่ถืก โอ้ บ่แม่น สองหวี 80 ข่อยก็บวกบ่ถืกคือกัน
สองหวี 80
เออ
หวีละ 40
แม่น หวีละ 40 บาท เอามาแม่
เบิดโตแล้ว 40 บาท เอาขึ้นไปหวีหนึ่งก็ซะนะ
บ่พอเด้นี่ บ่พอ
ขึ้นไปหวีหนึ่ง เงินบ่พอแล้วนี่
เอา มีการเอาคืนอีกพ่อใหญ่อันนี้แหม
นี่ 40 บาท
โอ้ย เอาไปหวีเดียวก็ได้สนะ ไป 40 บาท มารุ่นมาซื้ออีกเด้อพ่อใหญ่เด้อ ขอบคุณหลายๆ มารุ่นมาซื้อใหม่เด้อ เป็นได หัวหมอกับข่อยติเจ้า มีการสลับป้าย ปานมาเฮาสิบ่รู้ทัน จังซี่ก็มี ลูกค้านี่ อุ้ย